พื้นที่ดอยภูคาจังหวัดน่านคือหนึ่งในพื้นที่ป่าที่มักจะเกิดไฟป่าเป็นประจำทุกปีนะครับก็ทำให้ชาวบ้านต้องจัดการปัญหาไฟป่าโดยการทำแนวกันไฟแล้วก็เน้นการเก็บเชื้อเพลิงโดยไม่เผานะครับแต่ว่าจะต้องเฝ้าระวังกันอย่างเข้มงวดรวมไปถึงวางแนวทางอย่างเป็นระบบนะครับทั้งก่อนประกาศห้ามเผาช่วงห้ามเผาและหลังประกาศห้ามเผานะครับทั้งพื้นที่ป่าและพื้นที่เกษตรติดตามจากรายงานของคุณวสันต์ปัญญาเรือนครับ
ชาวบ้านน้ำตวงตำบลน้ำพางอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านร่วมกันทำแนวกันไฟในพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติดอยภูคาและทำเสวียนขนาดใหญ่เพื่อเก็บใบไม้ลดพื้นที่การจัดการเชื้อเพลิงเพราะที่ผ่านมาการจัดการเชื้อเพลิงก็มีส่วนทำให้ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มสูงขึ้นได้ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านน้ำตวงตำบลน้ำพางอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านระบุว่าที่ผ่านมาจะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลผืนป่าและป้องกันไฟป่าเพราะหากเกิดไฟป่าก็ส่งผลกระทบกับคนในชุมชนและลำพังเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง
เราอยู่ตำบลน้ำพางขอโทษ แล้วพื้นที่ทำกินบางส่วนอยู่ตำบลหนองแดงเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลทั้งสองตำบล นะครับมันจะมีปัญหาในส่วนนี้ บางครั้งพื้นที่ตำบลหนองแดงเราก็บริหารจัดการไม่เต็มที่เพราะว่าอยู่ในการปกครองของเขา แล้วบางบางส่วนพื้นที่ป่าบางส่วนอยู่ในเขตของแม่จริมของอุทยานแม่จริมบางส่วนอยู่ของภูคาอย่างเงี้ยนะครับก็บริหารจัดการก็ค่อนข้างที่จะลำบาก
พื้นที่ตำบลน้ำพางอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านถือว่ามีพื้นที่ป่าจำนวนมากเพราะคาบเกี่ยวทั้งพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่จริมและพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาจึงต้องมีการวางแผนป้องกันร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งช่วงก่อนประกาศห้ามเผาช่วงประกาศห้ามเผาและช่วงหลังประกาศห้ามเผาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าได้มากที่สุด
ว่าเราไปเจอไฟที่ไหนปุ๊บ ถ้าไฟยังลุกลามไม่มากเนี่ยก็จะเอา กลุ่มนี้เข้าไปดับไฟนะฮะเข้าไปดับไฟ แล้วทีนี้ถ้าหากว่าไฟมันโหมกระหน่ำแล้วไม่สามารถป้องกันได้อันนี้ก็จะ ประสานมาในอีกกลุ่มใหญ่นะฮะอีกกลุ่มใหญ่เราจะตั้งเป็นเป็นหมวดหมู่อยู่นะครับ แล้วในที่สุดก็ ถ้าหากว่ามันเอาไม่อยู่จริงๆก็ รายงานเข้า center กลางนะฮะในทางอำเภออย่างนี้เป็นต้นครับผม
สำหรับพื้นที่บ้านน้ำตวงตำบลน้ำพางอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านมีพื้นที่ป่าทั้งหมดกว่า หนึ่งหมื่น ไร่ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาโดยก่อนประกาศห้ามเผาจะเน้นการจัดการเชื้อเพลิงทำแนวกันไฟช่วงประกาศห้ามเผาจะเน้นการเฝ้าระวังลาดตระเวนและตั้งจุดตรวจป้องกันไฟป่า ขณะที่หลังจากประกาศห้ามเผาก็จะต้องวางแผนการจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่เกษตรตามโซนเพื่อป้องกันไม่ให้มีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มสูงขึ้น วสันต์ปัญญาเรือน ThaiPBS รายงาน